เอาละครับกราบสวัสดีสวีดัสทุกท่านกันด้วยนะครับผม lingduml1ve นะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับกับเกม Roblox นะครับ map เป็นขอทานนะครับตรงนี้ยากจนมากนะครับเวลาได้เวลาขอตังค์ครับโอ้ยพี่ของกระดูก ขอเงินกินข้าว แรกๆกูก็โดนส้นตีนแล้วเหรอ ให้ตายเถอะ พี่ ผมอยากกินข้าว สักนิด สักหน่อย ได้ไหม ถือว่าบาทาเมื่อกี้ที่พี่ให้มาขอบคุณนะ จัด โอ้โหคนที่สองกูก็โดน ชีวิตตกระกำลำบากเจ็บก็เจ็บ พี่ครับ ผมขอตังค์กินข้าว นิดนึงได้ไหมครับโอ้โหกูโดนทุกคนใครเนี่ยโอ้ยขอตังค์กินข้าวหน่อยนะครับ โอ้โหคนที่สี่ครับโดนบาทาไปก่อน โอ้ยพี่ครับ พี่เห็นสภาพผมเมื่อกี้ใช่ไหมว่าผมโดน แก พี่เห็นใช่ไหมว่าผมโดน ขอบคุณครับพี่ มึงใครนี่ มึงใครนี่ พี่ครับ ขอ ได้ไหมโอ้ขอบคุณครับพี่ บุญคุณนี้ผมจะไม่ลืม วันไหนที่ผมมี ผมจะไม่ลืมพี่เลยขอบคุณครับพี่ ผมจะเก็บตังค์ไว้ จะเก็บไว้ โอ้ย โอ้ย กูโดนไปกี่เท้าเนี่ย กูโดนตลอด ผมขอตังค์ กินข้าวอะไรครับพี่ บุญคุณนี้ <laughs> จะไม่เคยลืมกัน พี่แต่งตัวดีมากเลยครับแต่งตัวเป็นสไตล์เท่มากเลยครับพี่กูชมก็ผิดโอ้ยแม่งเฮ้ย ผมก็ผิดพี่ครับ พี่เป็นผู้หญิงที่ใจดี พูดตรงๆเลย เราก็มีตังค์กับพวกมึงนะ พี่ครับ เฮล ขอตังค์หน่อยโอเค นี่คนดูช่วยนับกันด้วยนะว่าผมโดนไปกี่ตุบตับตุบตับแล้วครับ โอ้ยแถวนี้คนขอทานเยอะเหมือนกันนะครับ ขอตังค์โอ้โห พี่ กู ขอตังค์กินข้าวพี่ ไม่ได้ขอส้นเท้าพี่ผมขอนะ ตังค์ที่พี่สานฝันผมวันนี้ผมจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลยผมพูดตรง ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ พี่โอ้พี่แต่งตัวดีมากเลยครับหนังสือพี่ตำราเรียนขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่น่ารักที่สุดครับพี่ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวเรารับของฟรีกันนะครับรับสิทธิ์นะครับ โอเคโอ้กูโดนเงี้ยแม่ง กูโดนกี่ทีแล้วตุบตับตุบตับของมึงนะฮะ ขอ กินข้าวหน่อยครับพี่ วันไหนที่ผมมีผมบอกเลยว่า ผมลืมแน่ๆผม ขอเงินกินข้าวก็ยังดีครับโอ้ขอบคุณครับพี่โอ้โหรวยแล้วกู พี่ครับ ต้องเป็นพี่แล้วล่ะ โอเคกูโดนอีกแล้ว
พี่ครับ ขอเงินได้ไหมครับพี่ ผมต้องการเงินกินข้าวขอบคุณครับพี่ โอเคเก็บเงินจากตามทางก่อนผมบอกเลยนะครับ การหาเงินไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าขอคนเป็น นะครับพี่มันจะนิดหน่อย อย่างดีครับพี่พี่ครับ พี่แต่งตัวน่ารักมากกูว่าแล้ว พี่ครับ ขอนะครับ ขอครับพี่ พี่ครับ คนเนี้ยเฮ้ยพี่แบ็คแมนพี่แล้วเป็นพี่ละแบ็คแมน ใช่ไหมพี่คือแบ็คแมนแกนั่นแหละแบ็คแมนนะไอ้สัตว์ กูนึกว่าจิตใจดีไอเวน แบ็คแมนปลอม แบ็คแมนปลอมหนึ่งว่า แกนะขออนุญาตอัปเกรดรายได้นะขออนุญาตเลย พี่มาจากนั้นแล้วนิดนึงได้ไหม พี่เราเจออีกแล้วเรา โอเคผมว่าพี่เมื่อกี้พี่เตะมานี่อ๋อต้องมีรอยจำก่อนใช่ไหม ไปครับขอคนต่อไป อย่าไปท้ออย่าไปหมิ่นเงินน้อยอย่าไปคอยตามฝัน โอเคกูเริ่มอยากฝันละกูเริ่มไม่อยากฝันละกูอยากลาเว้ยละเอาหลัง เงินตามพื้นเงินตามพื้นต้องเก็บนะครับแพทผมบอกเลยว่าพี่แคทต้องเก็บนะครับรวยๆครับ ก็ อัปเกรดระดับรายได้ไหม ต้องรายได้ก่อนนะรายได้ถ้าเรารายได้เยอะมันก็เยอะ พี่ทำเหี้ยอะไรพี่ประมาณจริงไม่ได้เงินเป็นแสนมาตบกูทีดิ โอ้โหไปเลยนะ ขอนะนี่นะครับ ขอบคุณครับฮะ ฮะ ฮะ เงินกูหรือเปล่า อ่ะไอ้ส้นตีน อันนี้เงินกู ไปไหน พี่น้องมาเงินด้วย พี่เอาน้องมาเงินด้วยไอ้นี่ทำไมมาเงินผม โอ้โห โอ้โหพี่
อะไร <laughs> แชท ไป อยากไป คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วย โอเคครับ พูดอะไรมันไม่ได้พี่ โอ้โหสองทีติดก็มันไม่ท้อใจพี่จากพี่เนี่ย ผมคนตัดใจอะไรยากครับพี่นะตรง โอเคดีกว่าพี่จะให้หมดเลยครับว่า อีกรอบพี่ มึงเตะกูสองทีพี่ โอเคอีกรอบจะเป็นอะไรไปพี่อีกรอบจะเป็นอะไรไปพี่ ก็วันนี้นะครับก็จบกันไปอีกหนึ่ง map นะครับสำหรับ map เป็นก่อท่านนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าสนุกนะครับก็เล่นสนุกแต่เล่นคนเดียวได้นะครับนึกว่ามารีมาด้วยโคตรเหมือนเลยเมื่อกี้นะครับ วาจาใดไม่สุภาพนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับอยากดู map ไหน map ไหนเอ่ย พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่วงนี้หายไปนานนะป่วยแล้ว บวกสุขภาพไม่ดีครับก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปรอบนี้กลับมาทำจริงนะครับ See you again next time แล้วเจอกันใหม่ครับปิดกล้องแล้วเจอกัน อาจจะไปเล่นต่อนะเดี๋ยวอาจจะมี part ต่อเด้อ